จากเด็กอายุ สิบหก ที่ถูกพรากความฝัน
หลังค้นพบก้อนเนื้อร้ายสองก้อนที่เต้านมที่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง
สู่ผู้หญิงไทยคนแรกที่คว้ามงกุฎ Miss World ในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี
Opal Suchata from Thailand is the seventy-second Miss World.
มะเร็งเต้านมไม่เพียงแค่ทำลายร่างกายของเธอเท่านั้น แต่ยังพรากความฝันความเชื่อดับลงไป
ค่ะพอตรวจกับคุณหมออย่างละเอียดก็เลยได้รู้ว่ามันไม่ใช่ไขมันแต่ว่าเป็นก้อนเนื้อส่วนเกินที่เต้านมค่ะ ตอนนั้นโอปอลอายุเพียงแค่ สิบหก ปี เป็นวัยรุ่นที่เพิ่งสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายในฝัน เรายังมีมหาลัยที่เราอยากจะเข้า ยังมีสิ่งที่อยากจะทำโอปอลมีความฝันเยอะมาก เป็นคนที่อยากทำหลาย ๆ อย่างในชีวิตค่ะ มีเยอะมาก ๆ แล้วเรารู้สึกกลัวมากว่าชีวิตนี้จะไม่มีโอกาสได้ทำสิ่งเหล่านั้นอีกแล้ว
แต่เธอก็ชนะมัน และหลังจากวันนั้น เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกต่อไป เธอพร้อมที่จะทำตามทุกอย่างที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่ถ้ามีเวลา แต่คือตอนนี้
หลังจากที่โอปอลฟื้นจากการผ่าตัดนะคะ อันนั้นเป็นเหมือน turning point ที่สำคัญมากๆในชีวิต เพราะว่ามันทำให้ปอรู้ว่าฉันรอดตายแล้ว แล้วหลังจากนี้ชีวิตฉันจะทำสิ่งที่อยากทำโดยที่ฉันจะไม่คิดแล้วก็ไม่เสียดายอะไรอีกเลย
เธอเคยกลัวเหมือนคุณ เธอรู้ว่าชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่จะหยุดอยู่ในความกลัว และสั้นเกินกว่าที่จะขอคำอนุญาตจากใคร
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราตั้งเป้าหมาย แล้วการที่เรา take action การที่เรากล้าที่จะเริ่ม นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดเรามัวกลัวอยู่แต่กับสิ่งที่สังคมขีดเส้นไว้ให้เรา เราไม่มีทางรู้เลยว่าฉันจะทำสิ่งนั้นสำเร็จหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งเราเริ่มทำแล้ว แล้วเราผิดหวังหรือเราผิดพลาด จงอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะเราไม่รู้เลยว่าครั้งที่สองเราอาจจะสำเร็จก็ได้
และวันนี้เธอกลายเป็น Miss World คนแรกของประเทศไทยในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเธอกล้าทำทุกอย่างในวันที่คนส่วนใหญ่กลัว เธอใช้เสียงของเธอเพื่อปลุกพลังผู้หญิงเป็นล้านคน ว่าคุณมีสิทธิ์ฝันเป็นของตัวเอง และไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบ แค่เป็นตัวคุณมันก็มีคุณค่ามากพอ
จงอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะเราไม่รู้เลยว่าครั้งที่สองเราอาจจะสำเร็จก็ได้
อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยชีวิตของคุณไป แล้วคุณล่ะคะ คุณพร้อมที่ใช้ชีวิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีความกลัวได้หรือยัง โอปอล สุชาตา Miss World คนแรกของประเทศไทยในรอบ เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ